กลับเข้าสู่ช่วงหุ้นทำเงินนะครับก่อนอื่นวันนี้ตั้งใจจะเล่าครับว่าทิศทางการลงทุนของตลาดหุ้นไทยในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างเพราะหลายคนตั้งเครื่องหมายคำถามครับเศรษฐกิจไม่ดีแต่ทำไมหุ้นไม่ลงทำไมปริมาณการซื้อขายในตลาดหุ้นมีการเคลื่อนไหวที่ค่อนข้างมากกว่าปกติและที่สำคัญมีหุ้นหลายตัวที่ราคาปรับตัวสูงขึ้นด้วยซ้ำครับและบางตัวขึ้นสูงกว่าโควิด -19 ด้วยซ้ำนะครับโจทย์คืออย่างนี้ครับถามว่าสถานการณ์ภาพรวมของตลาดหุ้นเป็นยังไงก็ต้องบอกไม่ดีนักนะครับโดยเฉพาะถ้าเราดูสัญญาณจากสินทรัพย์ที่เขาเรียกว่าปกป้องเวลาเกิดความเสี่ยงทางด้านเศรษฐกิจยกตัวอย่างเช่นวันนี้ไม่พูดไม่ได้นะครับทองคำทำ all time high นะครับจากนี้ไปถามว่าราคาทองคำจะขึ้นได้อีกไหมขึ้นได้อีกครับแต่การซื้อในระยะสั้นต้องเริ่มระวังแล้วนะครับแถวนี้นะครับเพราะฉะนั้นทองขึ้นแล้วบอกเศรษฐกิจดีคงไม่ใช่นะครับไม่งั้นเงินจะไหลไปทองทำไมอันที่สองใครดูผลประกอบการของกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับจะเห็นภาพค่อนข้างชัดว่า นายแบงก์ส่วนใหญ่ยกกราดสูงมากครับถามว่าทำไมเขายกกราดสูงเพราะเขาประเมินแล้วว่าความเสี่ยงทางเศรษฐกิจจะมีนะครับเพราะฉะนั้นในสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย ไม่ได้บอกเลยว่าทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะครับในมุมของเศรษฐกิจแต่เรียนอย่างนี้ครับตอนนี้สภาพคล่องในระบบเหลือเยอะมากผลตอบแทนในตลาดเงินต่ำมากและในประเทศไทยการลงทุนทางเลือกอื่นๆมีน้อยมากครับเพราะฉะนั้นเงินในระบบในตลาดหุ้นจะมีอยู่เยอะครับผมกำลังจะส่งสัญญาณว่าเศรษฐกิจไม่ดีครับแต่หุ้นจะเล่นได้ใช้คำว่าเล่นได้นะครับเพราะอะไรครับเพราะถ้าดูเป้าหมายของ SET Index เป้าหมายของราคาหุ้นจะไปไม่ไกลหรอกครับเพราะว่าเวลาเราพูดถึง SET Index เวลาเราพูดถึงเป้าหมายว่าดัชนีจะไปที่เท่าไหร่เราจะดู2ส่วนครับ1ก็คือ GDP 2ก็คือเรื่องของผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนซึ่งจากการดูการทำงานของนักวิเคราะห์โดยส่วนใหญ่จะไม่มีทางไปไกลกว่านี้ใครที่จะหวัง SET Index ไปไกลๆคงไม่ได้หวังแต่เรียนอย่างนี้ครับมันมีโอกาสในการ เล่นหุ้นมันมีโอกาสในการ trading แต่อาจจะไม่ใช่เป็นโอกาสในการลงทุนในปีนี้เพราะอะไรเพราะเงินในระบบเหลืออยู่เยอะ ตัวเป้าหมายไปไม่ไกลแต่เวลาหุ้นลงหรือเวลามีการเลือกรายตัวนะครับหุ้นก็จะถูกคัดสรรถูกเลือกและทำให้สิ่งที่เกิดขึ้นในระบบหรือสิ่งที่เกิดขึ้นในตัวของตลาดหุ้นมีการเคลื่อนไหวแรงผมกำลังจะส่งสัญญาณอย่างนี้ครับ ใครที่จะหวังว่า SET Index ปีนี้จะไปแรงมากๆเช่นจะไป 1,600 จุดจะไป 1,500 จุดไม่ง่ายครับเอาแบบฟันธงเลยนะฮะจะไม่เห็น แต่ถ้าใครหวังว่า ปีนี้เล่นหุ้นได้หรือเล่นหุ้นไม่ได้เล่นหุ้นได้ครับนั่นคือคำตอบและกำลังจะตอบไปมากกว่านั้นด้วยว่าทุกครั้งในหลายๆปีรายย่อยหรือนักทุนรายบุคคลเนี่ยฮะจะเสียเปรียบ ปีนี้นักทุนรายบุคคลไม่เสียเปรียบครับ เพราะเราจะอาศัยความเป็นตัวเล็กในการเลือกในการเล่นหุ้นในการลงทุนครับ นั่นคือโจทย์ที่วันนี้ตั้งใจจะมาเล่าครับ เราไปเริ่มต้นของตลาดหุ้นในระยะสั้นในวันนี้ก่อนครับ กราฟแรกจะเป็นการแสดงในตัวของ SET Index ที่เป็นการนำเสนอว่า SET Index ณขนาดนี้เดี๋ยวไปดูกราฟเลยนะครับ มีการเคลื่อนไหวที่ค่อนข้าง มีเพดานบนที่จำกัดครับ ตัวเลข 1380 กับ 13 ถึง 1,400 จะเป็นตัวเลขที่เป็นแนวต้านที่สำคัญนะครับ ในกราฟที่เรากำลังจะเห็นในสักครู่นี้นะครับ จะแสดงให้เห็นว่าในตัวของเป้าหมายการเคลื่อนไหว ค่อนข้างที่จะ มีการติดแนวต้าน พูดง่ายๆก็คือว่าระยะสั้นจะผ่านไป 1380 ถึง 1,400 ลำบากมากครับ นั่นก็คือตัวเป้าหมายใหญ่ ไปดูหุ้นครับ เพราะฉะนั้นถามว่าดัชนีจะเป็นยังไง ดัชนีวันนี้จะเคลื่อนไหวไปไม่ไกลครับ แต่ถ้าดูตัวหุ้นยังมีหุ้นให้เล่นนะครับ วันนี้ราคาน้ำมันมีการกระโดดออกมานะครับ แต่ฝากหุ้นไว้ 2 ตัวนะครับ หุ้นตัวแรกนะครับที่จะมานำเสนอในวันนี้ ก็คือ SPRC นะครับ SPRC วันนี้ซื้อขายกันอยู่ประมาณ 7 บาทตอนนี้นะครับ ถ้าเกิดมีการต่ำกว่า 6.8 ไม่ดีครับ แต่ถ้าไม่มีการต่ำ SPRC มีโอกาสจะขับเคลื่อนขึ้นไปถึงเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ที่ 200 วันประมาณสัก 7.6 หรือที่ 8 บาทต้นๆนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือตัวแรกนะครับ ตัวที่ 2 ครับที่เลือกมาสังเกตนะครับ จะเป็นตัวที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ผมเลือก ESSO มานะครับ ESSO มี 2 จุดนะครับ นอกจากจะมีโรงกลั่นแล้วจะมีเรื่องของการบริการในตัวของการขายปลีกด้วยนะครับ ESSO ราคาล่าสุดอยู่ที่ประมาณ 8 บาทบวกลบนะครับ 8 บาท 5 สตางค์ 8 บาท 10 สตางค์ ถ้าประคองตัวแถวๆ 7.9 ถึง 8 บาทได้นะครับ ก็จะมีในลักษณะของการประคองแล้ววิ่ง all time high ในระยะสั้น โอกาสที่เราจะเห็น ESSO ที่ 9 บาทมีครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ฝาก SPRC และ ESSO ไว้อย่าลืมนะครับ โจทย์ของตลาดหุ้นปีนี้ อาจจะเพดานส่วนการวิ่งขึ้นของ SET Index ไม่เยอะมากนัก แต่นี่คือโอกาสของรายย่อยครับ